HappyKid.
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10เลข1 1เลข2 1 2เลข3 1 2 3เลข4 1 2 3 4เลข5 1 2 3 4 5เลข6 1 2 3 4 5 6เลข7 1 2 3 4 5 6 7เลข8 1 2 3 4 5 6 7 8เลข9 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย